สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเศร้าพี่น้องบรรยากาศตอนเศร้าสวยๆพี่น้องงามขนาดตอนเศร้า,าตะเวนกำลังจะเก,กิดพี่น้องฟังเสียงนกเสียงหนูพี่น้องตอนทเศร้าเต้ก็ตื่นแต่หาโมงพี่น้องเรงิ่มตื่นไปพี่น้องหูเมื่อหูเมื่อเองพี่น้อง โซงเศร้าเลยอากาศดีขนาดนี้น้อง Salvador, ยย <c oughs> เย็นๆมิหน่องดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นพี่น้องเดี๋จตกรรมตำรวจบอนสีเฮ็ดต่อพี่น้องไอ้สุปเปลุดลุยเออมีก๊กล้วยขาเมือกุดกล้วยเมือน้ำพี่น้องมันต้นพี่น้องมันตัวเก่ามันเขาปลูกสมัยตะกี้กัาเห็ดพิ่น่อง เรีกใกล้ๆใช่ลแล้วพี่น้องมึงไว้อยู่สุเพอพี่นอไไออพพ้อ,นองแล้วกล่องล่องเหมือนปลูกมันปลูกยังปาตะกี้ปลูกพักปลูกงั้นก็ต้องการหนำพี่น้องเท่านั้น กล่วยพี่น้องปลูกน้องเตะเตะก็จะกดเมื่อี่น้องกดเมื่อปลูกเอาื้เมื่อเห็ดสวนทางหน้าบ้านพี่น้องสวนนะมีกกล่วยแล้วก็มีอันนั้นเห็ดอันนั้นเพิ่น้องขี้ไก่คองอันนั้นี่น้องคองขี้ปาขี้ไก่ใส่ไว้พดนยาพนพี่น้องเห็นเขาเห็ดเขาก็หาเนี่ยมาอ้อมพี่น้องเมื่อในเศษ แกะมากระุนแนมเตะแล้วก็จักองศาไปน้องรถกระตุ้นน้ำดัำไปน้องดับแล้วก็มาจอดผักเย็นไปน้องห้อนแท้ฮอนว่าไปน้องเตเๆะว่าชินลงเป็นแส่น้ำไปน้องหลายมือนเตเตะชิพาลงไป็นเหมืองน้องน้องบอลซาไปน้ำไปน้องชอบสรูซะไปแสเน่าอ่างนะไปน้องแสไข่แนมบ่ห้อนไปน้องน้ำก้อยกระเมึดไปน้องมันนี่ น้ำก้อนมดพี่น้องชุเต้ก็เช็ดสินส้นทิ้นแดดเดียวพี่น,น้องสูตรพี่น้องสูตรนิ้วยากมันมียังเขาก็ใส่ลงไปเขามีขาดขา่ากระเทียมพี่น้องน้ำตาลหมกเพชรเป็งน,นัวพี่น้องผงสูรัดเกลือและมันเริ่มกินมีกลิ่นเลยมันซื้อเมียอะไรกินพี่น้องเอากระเม็เมีอะไพี่น้อง ได้พี่น้องคั้นโบเห็ดเนี่ยเป็นเน็งเน่าถิ่มซื่อสิพี่น้องเห็ดตัวนี้จะได้กินดนพอาะวาน้ก่อนมดเลยเริ่มอันเคียวพี่น้องเลยขั้นแบบเลยพี่น้องตั้มแหลกเป็นได้ตั้มอีกานหนึ่งนักข่ายังอันนี้ติดต่อนอยู่มาเจอเดนหอมพี่น้องตั้แหลก cực cùng mình nói nó thằng lao vườn vợ thằng lao vườn vợ xin hẹn cái nồng tạc đẹp lên xin hẹn thằng thầy liệt cái cân bò ăn cái tô nim nó Thank เลือดนังเขาไปทอดนังมันไปน้องทอดแบบเด็กก็เขียบมูไปน,น้องนังมันอมโอเคละหอมกระเทียมหอมหอมขาตากเป็นเงา้ยไปน้องสามโมงก็ยังอากาศยังฮอนไปน้องสามโมงก็ยังอากาศยังฮอนมันจะ เก็บอาหารไว้ได้ดีพี่น้องนี่ข้าวเผ็ดแบบนี้เรขาวชิทิ่มเนื้อไปซื่อซิ้นแห้งพี่น้อง สิ้นแห้งสิ้นแห้งห็นเ,เลยกาดหมหอนักหมอนน่มันในเรือหนังมิโนงหนังมันเอากระสิทอดก็เก็บมูมิโนงทอดเอาันมันมัน ไผาแล้วก็ทอดเขียบมันจริงๆทักสิได้บนน้ำมันมันก็มันบอคือแบบตอนน้ำมันเลยน้องมันติดหนังนะลองเบิรงนกันน้องก็หั่นเรียบร้อยแล้วก็มาทอดน้องทอดคอยทอดสะพายนอนกันน้องจังได้น้ำมันนี่น้องก็ทำให้ประกอบเมื่อกี้ก็ประกอบซุกซามิชุดหนึ่งกับพ่อไปน้องน้ำมันมันบูรายน้อง ปลาเมียนก่อนี่น้องเตเตกับชิยางไปบึงมันเตเตพี่น้องเป็นสอบพอดีน้องตอนนี้อากาศก็อากาศก็เย็นลงเลยพี่น้องตอนนี้ก็ซีโมงป้ายพี่น้องเวียกะบมอโมกับชิเลเลยพี่น้องเก็บมันไปดำพี่น้องมันอยู่ภาคบนตงหนึ่งพี่น้องสอบข้าวตรงหนึ่งมันอากาศมันฮอนแห้งกับปลาเมียงก่อนอากาศ เยน็ยนๆหรืาคนเอาไปเนาะคนเอาอเริสชอบผ่าหังเวียนห่อนแหง้งรบต้นติ๊กไได้ไป่นองอากาศมห่อนแหง้ง จะนอนจะคนเอาไหมน้องสีกคำจะบางคนนะอยู่บูมันไงสองใกล้ๆปะเมนก่อนวะโตหาเอาโตก็เก่าไหมน้องเอาโตก็อยู่กับเอื้อยแล้วก็อยู่กับหนาไปน้องตาบวาหไบวอยไบมาบดื้อบดื้อบอ้ดื้อบเด็กๆที่แบบโหยอยู่ ขันอยู่กับผมแม่กับชิปเป็นแบบหนึ่งไปน้องแอบเคยแอบได้เลยแอบกันอยู่น้่อันแม่หรือเอื้ยก็คือว่าไปดื้อว่าโทรไปถามมึงแตล่ลอพี่น้องเตะกับเห็ดได้ประมาณหมื่นก็สิบหามื่อี่น้องเห็ดแต่ช่วงปีใหม่ไปน้องมาหอดก็สิบหามือ่อเลย เย็นเลยพี่น้องอากาศกเย็นเลยโอ้มีแห้งพี่น้องงามแรงก็มีแหงง้งเลยควรพี่น้องตะเวนตะล้องตะเวนตกตินเลยพี่น้องงามขนาดพี่น้องสวยงามขนาดคือผลสิมาพี่น้องผลมากกับชื่อเย็นคักปัญญง,งามแรงลมเย็นโอ้คักพีากา่น้องบรรยากาศงามตอนเที่ยงตอนนี้โอ้บ๊วยพี่น้องอากาศฮ้อนเลย งามๆี่น้องผลมาหน่โอ้ยเย็นซุ่มเลยพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณห้ามโมงกว่าเลยพี่น้องห้ามโมงห้ามโมงสิเข่าวหกโมงไปน้องใกล้สิคัมเลยี่น้องกล้สิคัมแล้วช่วงน,นี้อากาศฮอนันนั่งคัมไปน้องเข้าไปเมืองอนณายัาง กรมอุตุพี่น้องหลายอันประเทศกะบห่อนพี่น้องพี่น้องต่างไทยกะบห่อนคือกันเลยนะพี่น้องเพราะอากาศหอละละ้อนลี45องศาแบบเขาไปเบิ่งเพิ่น์บ่อนะแบบมันจะค่ายคือทะเลทรายพี่น้องทะเลทรายบนหอ้อนเวียดนามกะบห่อนพี่น้องเวียดนามนี่เมียนมาก,กะบหอ่อนประเทศหลายประเทศกะบหอ่อนพี่น้องประเทศกะเบิ่งข่าว อากาศยามแรงไปน้องสินเทาก็คือสิแหงแ้งละสินเทานี่มันอากาศฮ้อนแหง้งผลคือผลสิมาไปน้องผลมา,าโอ้กักเป็นยังละเตรียมมานะสถานที่ไปน้องรู้สึกว่าปวไปนอ้องคึมเคียวมาเลยลมเย็นๆไปน้องเว่าสิมาแหง้งอากาศแบบนี้ฮ้อนๆแบบนี้ผลผลมาเนี่ยโอ้แหง้งกระดาษไปน้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลา,ออปา,ลอา,ลาไปก่อนพี่น้องว่าไม่นักเลยลาไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีลาไปก่อน